เนื้อทองที่เป็นทองแท้ๆเพราะงั้นการสังเกตหรือการดูเนี่ยมันเลยดูยากมาก
ส่วนนี้ก็หน้าตาของทองแท้ เห็นทีต้องให้คุณผู้ชมช่วยจำแล้วล่ะครับทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับ โจทย์นี้ถือว่ายากมากครับเพราะการเอาทองมารวมกันแล้วให้เลือกว่าชิ้นไหนจริงชิ้นไหนปลอมถ้าไม่ชัวร์เขาจะเช็คกันด้วยวิธีนี้ครับ
ถ้าจะให้นั่นจริงๆก็ต้องไปทดลองฝนกับหินอีกทีหนึ่ง อ่าหยดน้ำกรดน้ำเกลืออันนั้นจะ ชัดเจนนะครับ
แต่อย่างพี่เกตต้องฟันธงไปเลยครับว่าชิ้นนี้จริงชิ้นนี้ปลอมนั่นของมาไฟบังคับอย่างนี้จะไหวไหมครับเนี่ย
มั่นใจ ครับ อันนี้มันดูง่ายนะอันนี้ไม่ไม่ใช่แน่นอนนะ นี่ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ บางอย่างไม่ต้องเข้ากล้องเลยนะ แน่นอนไม่ใช่ รู้เลย
ผ่านไปไม่นานก็แยกออกมาอย่างที่เห็นอ้าวเป็นยังไงบ้างล่ะครับพี่เกต
เพชรแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ อ่าโอเคไม่ใช่แล้ว อันนี้แท้หมดเลยครับหนึ่งสอง
มาเป็นสักขีพยานไปพร้อมๆกันครับว่า
สาม ห้าหก
หน้าตาทองของพี่เกต
อันนี้สองชิ้นนับหนึ่งชิ้นก็ถ้านับเป็นสองชิ้นก็หนึ่งสองสาม
จะเหมือนหรือต่างกับทองที่ทีมงานเซตไว้
ห้าหกเจ็ดชิ้นครับมั่นใจแน่นอน แท้แน่นอน
นี่คือของจริงทั้งหมดนะครับ
ก่อนยกพลกลับทีมงานขอเช็คของอีกสักรอบโดยการจัดทองที่มีน้ำหนักเท่ากัน
ของแท้
จะย่อนกว่ากันก็แค่นิดหน่อย
นี่สามบาทก็สี่สิบห้ากรัม คือเส้นนี้
แล้วก็จัดได้ไม่มีพลาด
สี่สิบห้าคือสามบาท
ขอน้ำหนักใกล้เคียงสุดๆอีกชุดเถอะครับพี่
นี่หนึ่งบาทฟันธงแน่นอนสิบห้ากรัม นะเส้นนี้น่าจะขาดเส้นนี้เต็มแต่พี่ว่าเส้นนี้ไม่ขาดนะถ้าขาดก็ ไม่ขาดนะเส้นนี้ไม่น่าขาด อ่ะเป๊ะเส้นนี้น่าจะขาดเพราะว่าถูกใช้มานานน้ำหนักอาจจะสึกออกไป มีขอเขอหักไปนิดหน่อยเห็นไหมขาดนิดหน่อย แต่เขาก็เรียกว่าหนึ่งบาท
เอาเป็นว่าเป๊ะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจะขาดก็แค่บอกเป็นจุดทศนิยมนั่นแหละครับ
อย่างน้อยพี่ พี่ได้ เป็นตัวแทนของรัฐแล้วก็ทำหน้าที่การบริการเขาที่เขาเอาดอกเบี้ยมาให้พี่ เป็นเงินเดือนของพนักงานพี่เป็นตัวแทนพี่ให้ราคาเขาอย่างความเป็นธรรม พี่ก็แค่นี้พี่ก็ถือว่าพี่มีความสุขที่สุดแล้ว
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานวลีเด็ดโดนใจความหมายดีๆอย่างนี้ น่าจะเหมาะกับเนื้อแท้ของหลงจูท่านนี้เป็นที่สุดครับ กับความเก่งกาจความสามารถชนิดคาดไม่ถึงในสไตล์หลงจูกับเขาคนนี้ พี่เกตเดชหลงจูคัมภีร์เอ็กซเรย์